น้ำพริกอ่าปลาสลิด
Can? 아!
หนังไก่กรอบ
ดีใจ
ปลาสลิด
เอออันนี้หนังไก่กรอบ
อ่าหนังไก่กรอบนะฮะ
ปลาสลิด
chicken chicken
อืม
Chicken ว้า
กินกินกัน
อ่า
very very ดูน่าอร่อย
รีบกดตะกร้าด่วนเร็ว
พิวบุ พิวบุเย่
People chicken skin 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 อ่าโอ
อืมอืมอืม
เราต้องต่อสู้กับลมนิดนึงนะฮะ
เค Here
อ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มให้อีกหน่อยเดี๋ยว
No ระวังระวังชาลี
อ่าโอเค
โอเค
อาจารย์ลูกใหญ่มา
ว้า
ว้าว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 ไอ้ยโดนเลยโอ้ยอันนั้นไม่ใช่
ชาลี
chicken นะโอ้โหได้ได้ไอ้เอาไปเลยตกใจโอ้ย
ตกใจไหม
กาเมน
จับทำไม
โอ้โหแม่งเอ้ยรู้หมดเลยว่าไม่ใช่ฮอลแลนด์แท้โอ้ยโอ้
아 니 아 sorry sorry ขอโทษค่ะ
โห นั่นไม่ใช่ขาโอ้กาเมนอยู่นี่เลยไม่ต้องเขินโอ้ตายมาเลยมาเลยเออเออนี่ หมีไปหมีไปแล้วนี่ไป
Sorry so อ่าทุกคนขอโทษค่ะขอโทษค่ะอ่าชาลี
นี่ ดู
I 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 I'm worried ชาลีระวัง
ไอ้หมี เฮ้ยเฮ้ยหมีหึงหมีวันกัดอยู่เลยโอ้โห
ชาลีชาลี here here อ่า
ไปไปไป ไปไปไป
sorry sorry ขอโทษค่ะทุกคนขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร
no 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 no
แต่นั่นน่ะไม่ใช่ขาโอเค
อ่ะอ๋อ
อ่าเดี๋ยวพอสุกแล้วใส่นี่ not yet
ไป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 
ฮ่า ฮ่า
turn turn turn
ถึง
yes
me
กลับได้ไหม
wait
ไม่แล้วไม่แล้ว
Wait, wait. Wait, wait. Uh,
มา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 
you?
I help you okay no problem
โอเคครับ นี่เลย
โอ้
เอ
อ่า
sorry ฮะ
เป็นผัดไข่
โอเค
โอ้
อ่าเรา
ไม่ต้องสวยงามเอาอร่อยอย่างเดียว
อ่าโอเคอร่อยแล้ว
อ่า
ว้า
ว้าว
คุณผู้ชมฮะอย่าพลิกดูด้านในนะครับดูเฉพาะ
ไว้เก่งมาก
อ่าว้าว
ภายนอกนะฮะ โอเค you must try
โอเค
หิวอำอำหิว
um
I'm not here but but very อร่อยอร่อยดูน่าอร่อย
อ๋ออ่า is it yours โอเค
อืม
you must try
เราเราสามารถใส่ผสมเพิ่มอีกได้ไหมพี่
ได้ครับได้ได้ได้
ผมขอเลือกเลือกเลือกนั้นได้
ดึง I want เอาอะไร
เลย เลือกอันผมขออันเผ็ดสุด
อ่าเผ็ดมากนี่ฮะ
แพนมา
เผ็ดมาก
น้ำพริกปลาสลิดนางงามรสเผ็ดมาก
โอเค
เผ็ดมากวางตรงนี้อ่ะเผ็ดมากนะฮะ
โอ
มีเผ็ด้มากและเผ็ดน้อย
I want
กามินคิดว่าคงจะเป็นต้มยำไหม
ต้มยำ
ต้มยำโอ
อ่
ต้มยำอ
เค
า
ร่อย
ต้มยำ
อืม
อืม
อุ้ย
Please.
นี่
Wow.
ว่า อ่าต้มยำ
Wow.
ต้มยำต้มยำ everybody know ต้มยำโอเค
Wow.
เนี่ย
ต้มยำอ่ะ try
หิวไหมแอมหิว
Yes.
อืมขออนุญาตกิน
Now I I
นะ
เลยนะครับผม
Oh my god.
อ่าเร็ว อย่าอย่าอย่าเปิดไข่ข้างในดูนะฮะไข่มันดำฮะ
ไม่เป็นไรครับผม อืม
I'm I'm
ใครหิวสั่งเลยนะ
I mean
อ่าสั่งเลยไม่ต้องคิดเยอะ
ใครที่ชอบกินน้ำพริกนะวันนี้กดสั่งได้เลยนะครับผมในตะกร้าแล้วก็จ่ายเงินได้นะเพื่อนๆขอบคุณครับวันนี้เรามีเรามีหลายรสชาติมาให้เพื่อนๆดู
ทำไม อ่า
ไม่ไม่ให้ให้เพื่อนๆได้ลองกินกัน
ธรรมดาสามร้อยยี่สิบเก้าวันนี้แล้วแต่ราคาที่เห็นเลย
Wow.
เผ็ดไหมอร่อย
หยวนหยวน
Wow.
เพราะร้อนร้อนเอาน้ำมาดิติ้งเออ
ทุกอันมีอย.
Mm.
นะทุกอันมีอย.สะอาด hygiene ของมิสแกรนด์อ่ะ
very very อร่อย
อ่าอยู่วันกราสอันนี้กระดกเลยเหรอ
Wow.
No, very very อร่อย
อ่า
อื
อืม
ม